สวัสดีครับผม กลับมากับรายการ ViperPro มือผีครับผม เรามาดูว่าวันนี้เราจะมือผีหรือเปล่า มันมี <coughs> ต้องเดินเสลดเลยทีเดียว <coughs> นะฮะ นี่ครับ มันมีแพ็คใหม่มาครับผม นะครับ เป็นทางของแพ็ค World Best แล้วก็ World Legend นะฮะ แล้วก็เป็นอันนี้นะครับ กล่องสุ่มตำนานนะครับ ซึ่งไอ้พวกเนี้ย ตอนแรกผมคำนวณว่าระหว่างอันนี้นะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ กับอันเนี้ย เก้าสิบ อันนะครับ ราคาประมาณ สองพันห้าร้อย นิดๆนะฮะ ก็ถือว่าพอๆกันเลย เก้าสิบ อันเนี่ย เราจะได้ World Best World Legend เนี่ยกี่อันนะครับ <coughs> จะได้หรือเปล่านะครับ คือคำนวณง่ายๆเนี่ย ถ้าต่ำกว่า สิบสอง เอ็ม ลงไปเนี่ยถือว่าเจ๊งนะครับ ต่ำกว่า สิบสอง เอ็ม ลงไปนี่ถือว่าเจ๊งนะครับ สิบสอง เอ็ม ไม่เจ๊งแต่ก็ไม่ดีอะครับ คือสัดส่วนมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับ นะครับ แต่คือถ้า World Legend ทักสองเนี่ยยังโอเค แต่อันเนี้ย อัน อันเนี้ยดู ดูแล้วผมว่าอันนี้น่าจะ คือมันเปอร์เซ็นต์ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาเนี่ย อันเนี้ยน่าจะค่อนข้างดีกว่า หนึ่งแล้วได้ เอ็ม พี ห้าร้อย เอ็ม พี ห้าร้อย เหมือนเราได้ตังค์ห้าร้อยบาท ถูกไหมครับ การ์ด สองร้อย เอ็ม โอเค เรามีตุนละ สองร้อย เอ็ม นะครับ สองร้อย เอ็ม World World Base สองใบ แล้วก็เป็น World Legend แล้วก็ World Base หนึ่งชิ้น อันเนี้ยมันสำคัญที่แพ็คนี้เลยครับ ถ้าแพ็คนี้เราได้ World Legend เนี่ย คุ้มกว่าแน่นอน แต่ถ้าเราได้ World Base เป็น World Base สามใบเนี่ย ผมว่าอันเนี้ยต้องมาดูว่าได้ World Base อะไร คือดูแล้วอันเนี้ยค่อนข้างใช้ เอ่อ ใช้ดวงน้อยกว่าอันนี้นะฮะ อันนี้ใช้ดวงค่อนข้างเยอะนะครับ นะฮะ วันนี้ผมเติมมาครับ มาจัดอันนี้ครับผม นะครับ ผมอยากได้ World Legend มากครับ ไอ ดี เนี่ย ไอ ดี ผมเนี่ยยังไม่มี World Legend แม้แต่ตัวเดียวเลยนะครับ มีแต่ World Base นะครับ ยังไม่มี World Legend เลยนะครับ มาครับ ผมกะว่าผมจัด ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับ ซื้อเลยครับ สองชิ้นครับ เท่ากับว่าผมจะได้ World Base เนี่ย สี่ตัวต่ำๆครับ แล้วก็ไปลุ้นอันนี้ สองแพ็คครับ แล้วก็เงิน สี่ร้อย เอ็ม ฮะ อันนี้เรา อันนี้ก็เหมือนแถมมาฮะ แถมมา โอเคฮะ ซื้อเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรทั้งสิ้น ไปครับ เงินนี่มันไป มาเร็วไปเร็วเลยนะฮะ เท่านี้ครับ มาแค่เท่านี้ อ่ะ เราเปิดรับทรัพย์ก่อน เปิดรับทรัพย์ก่อนนะฮะ กำลังทำใจให้ล่มๆนะฮะ นะครับ โอ้โห ต้องไหนดูซิ สี่ร้อย เอ็ม นะฮะ ตอนนี้ กำลังมาครับ กำลังมาครับ รับทรัพย์กันก่อน โอเคครับ เราไปลุ้นกันที่ World Best ก่อนแล้วกันนะครับสี่ตัวนะครับ ค่อยๆไป ช้าๆครับ นะครับอย่าให้มันไปเร็วเหมือนเงินครับค่อยๆช้าๆครับทีละตัวครับ ตาม step คนไทยครับกดที่ดาวครับผมตาม step ลูกพี่ผมเลยพี่บาสนะฮะพี่แว่นนั่นเอง ไปครับหนึ่งตัวแรก มาแล้วครับแววแววมาแล้วครับ เหมือนคลิปที่แล้วครับไว้โปรมือผีตอนแรกผมบอกไว้ผมบอกไว้ว่าอะไรครับเริ่มต้นด้วยร้ายครับแต่ลงท้ายด้วยรักครับผม มาครับตัวที่สอง คนเราต้องลงให้ต่ำที่สุดก่อนก่อนเดินพุ่งที่สูงสุดตัวไปโรนัลโดแน่นอน อืม หน้าจีนเลยกู โอ้โหสี่ตัวรวมกันถึงพัน เอ็ม หรือเปล่าครับ สี่ร้อย ห้าร้อยหกร้อยเจ็ดแปด พันหนึ่งสี่ตัวพันหนึ่ง สี่ตัวเนี้ยรวมกันเนี่ยเหมือนเปิดได้ป๊อกบ้าตัวเดียว โอ้โห งานหยาบแล้วครับ หยาบของหยาบเลยครับเอาละจะเจ๊งไม่เจ๊งอยู่ที่นี่ครับ ขอ World Legend ครับ ที่ไม่ใช่โก นะ ทีละตัวครับ โอ้โห ถ้าได้แบบ วี อาร์ มายังโอเคอะ <laughs> ถ้าได้แบบหลายๆพัน เอ็ม ยังโอเคอะแม่งนี่ก็หวังสูงเหลือเกินดีไม่ดีแม่งออกเวอร์เวอร์เบสให้ด้วย ตัวแรกก่อนแล้วกันไปมันมัน โอ้โห มันครับ มาครับผมมาครับโอ้ ใจชื้นมันใจชื้นขึ้นมาเลย ใจชื้นขึ้นมาเลยครับ โอ้ตัวนี้โอเคครับยังโอเคครับ ใจชื้นขึ้นมาอยู่ครับโอ้ คือถ้าแม่งออกมาเป็นแบบ เอ่ออะไรอะ เบมี่อย่างเงี้ยหรือว่าแฟรงค์เดอบัวเงี้ยโอ้โห เหงาเลยนะเหงาเลย โอ้โหเอาฮะใบสุดท้ายแล้วครับใบสุดท้ายแล้วครับ ใบสุดท้ายแล้วครับผมขอ World Legend ครับ World Legend อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่โกครับ มาครับ โอ้โห คือถ้าออกเป็น World Legend เนี่ยพัน เอ็ม ยังโอเคครับเนี่ยโอ้โหสามร้อยครับมาคือมาถ้าเป็นแบบกาก้าเป็นตอเลสเออตัวละพันตัวละแปดร้อยยังยังแบบ ยังพอรับได้โอ้โหแล้วแต่ละตัวมานะครับไปดูกันดีกว่าว่า ได้อะไรบ้างเออเดี๋ยวสิ นั่นแน่ Facebook เดี๋ยวผมขอปิด Facebook สักครู่เออมามาเฉย ลูนี่ เดี๋ยวนะ มันปิดได้ไหมเนี่ย โอ้ ลูนี่ อิเนสตา ดิมาเรีย นอยเออร์ โอ้โห แบบ คือได้แต่ละตัวนี่ โอ้ ถ้าไม่ได้ ถ้าไม่ได้เมดิอุสมานี่เหงาเลยนะ ถ้าเมดิอุสตัวนี้ออกมาเป็นแบบ สามร้อย เหมือนพวกนี้นี่ คือโคตรเจ๋งนะฮะ เดี๋ยวเราคิดราคากันดีกว่า อันนี้รวมกัน สี่ร้อย แล้วกัน เจ็ดร้อย พันหนึ่ง พันสาม ตัวนี้ก็ สามพัน นะครับ พันสาม บวก สามพัน ก็ สี่พัน ต้นๆแล้วกัน ประมาณกลมๆก็ สี่พันหนึ่ง สี่พันสอง แล้วกัน โอ้โห เจ๊งไหม เดี๋ยวคิดก่อน เจ๊งไหมเนี่ย อืม เอ้ย หนึ่งร้อย อ่า โอ้โห ก็รับได้ครับ เพราะว่าได้เมดิอุสมาเนี่ยแหละครับ โอ้โห ถ้าไม่ได้เมดิอุสมานี่ บอกเลยว่า จี จี ครับ โอ้แต่เสียดาย อิเนต้าครับ คือถ้ามันออกเป็นเวอร์ริเจนอีกตัวเนี่ย ยัง ยังโอเคไง โอ้โห โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กำลังทำช่องอยู่นะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ